หลายเลย ดอก โอ้ยจิวพี่น้องเอ้ย ผมเนี่ย ทมูทมีมาก โอ้ยลูกเหลืองเยอะจิ๋ว เป็นหมูเลยเจ้าเนี่ยประมาณห้าดอกนะเจ้า เห็ดหน้าแหละ นี่แหละ เดี๋ยวหมูมันนะเจ้า โอ้หลาย เนาะ สวัสดีเจ้า อยู่กับแม่มานาเจ้าเจอกันบนดอยแห่งพระเจ้า พามาหาเห็ดนะจ๊ะเนาะยังบุยังอยู่บนดอยหลังบ้านแพงเนาะมันจะบอกเริ่มฟ้าเริ่มฝน ไป ใจก็ใครหานะจ๊ะเนาะมาลุ้นด้วยกันวันนี้เราจะมาหรือเปล่านี่ น้องสาวเจอบุญเจ้าเป็นเห็ดบ้านแต่เห็ดละโงกอะเฟย เออเก็บเลยเฟย โอ้ย เจอเลยเจ้า ลูกหิว เห็ดละโงก ออกเหลือง ตรงนี้สองดอกอยู่ไหนคุณแหมอีกสามเลยก็ มาที่เขาสองสองดอกนี่คอน ไปไปไป ไปกี่ดอกนี่จริง
สาม
สามค่ะ ที่ดอกเหลือง โอ้ยลูกเหลือง นี่สอง นี่เจ้าใคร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  นี่สอง อ้าวฝนมาตกมาละ แล้วไปพอหุ่นโตได้จ้ะ แล้วผมมองโป่งเลย ที่พอได้ยกมือเดียวเลย ไปไปไป
อะยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
นี่
โอ้โห
ดอกนี้ มึงไง อืม นี่สองดอก
ฝนก็ตก
เออ น่ะ เยอะจริง
มาละ
มากับฝนละเฮ็ดกันนะคะนี่ ดอกนี่เนาะ โอ้ ดอกใหญ่ สวยเลยเจ้า อืม แมงกิน
ตก
มาถึงกับฝนตกเลย
ล่มก็ไม่ได้มา
อืม หมอแหละ เฮ็ดหนังปลาดุกเนี่ย
มันบานเนาะ
ไม่ใช่เขาบ้านเขาเขาบุกเขาไปกินกัน
ทำ
นี่ ไข่ไก่ ละโงกขาว เห็ดคนค่ะ นะ อ๋อเห็ดทานเจ้าทานใหญ่ ดอกอ่อนอยู่ ฮะ ฮะ ดอกเลย เล่นหายอยู่นะเรียนไปเจ้าเป็นงานแต่เจ้า อืม แมงกัด ได้อยู่
เขี่ยโดนมัน
จ้า ใส่ใบไม้จ้ะ ต้นกระดองโอ้ยตายตายใบต้นพัก นี่ก็แม่ ดอกน้อยนี่แหละ บางนั่น
บัง
นี่ ก็ดอกที่มันแข็งน้อยเนาะ โอ้ยมันนี่นี่มันปูเนี่ย คักแล้วเนาะโอ้ยนี่ได้แหละ เนี่ยบ่ได้อันนี้โอเคแล้ว นี่ก็ โอ้ยมากับฝนนะช่วยนะจิว
ฝนตกใส่
เนาะ บ่ได้สักดอก
ได้สักดอกเออ
เออ
ไปผมนึกว่าจะยุดในสวรรค์เนอะฝน น้ำละ น้ำก็เริ่มมาติ๊ก
อันนี้เห็ดนางประดุกเจาะ เริ่มแล้ว ดอกจี
ค่ะ
เอาเลย เลือกเห็ดแบบบ่มั่นใจเจ้า จะตีว่ามันเหมือนเห็ดหรือก็ เห็ดกบโคกเลยเจ้า
ลองดมกลิ่นนี่ค่ะ
บ่มั่นใจนะ
ไม่เฮ็ดอย่างเฮ็ดแดงนะ
ไม่เป็นไรเจ้า อันนี้เป็นใบน้ำหมาก น้องน้อย ไข่ โงกเหลืองเนาะ จะทานทานใหญ่เจ้า เอาเห็นเนาะ ดอกน้อยๆ เอาเห็นเนาะ
หายากเฮ้ย
เห็ดด่าน
กินได้อยู่ไหม
ไหน
นิ่มก็
หลายกันนะ ดอกเดียว เก็บเลย เหลือง มันกระจายเป็นจุดเนาะ
อืม
โอ้ดอกนี่งาม แต่ได้เจียอะไร เออ ปกติเกิดเป็นหมู่นะเห็นอะไรนะเจ้า โอ้โห น้ำกระดุยเจ้า นี่เด้อ นี่นี่นี่ ดอกจุ่มๆไป เหมือนเจ้า ดอกกำลังสวย นี่ เห็นไหม ฮู้ อันนี้ได้อันนี้ได้เปื่อย ดอกนี้ ดอก โอ้ โอ้เพชรเพชร อุ้ยหลาย แต่ต้องเลือกนะเจ้าอุ้ยดอกนี้เป็นราดอยู่ ตรงนี้เป็นราไปได้เจ้า สองดอก เอาอีกหนึ่งช่วยกัน นั่นแหละดอกนี้มาได้รา มันนี่แบบนี้ค่ะ ไม่ขึ้นแบบนี้ เห็ดหน้ามอมเจ้า ตระกูลเดียวกับเห็ดหน้าวัวนะเจ้า เห็ดนั่นแหละ เห็ดหน้าแหละ หน้าแร่หน้าปังนะเจ้าโอ้เจ้ย
อืมเปื่อยอ่ะ
เปื่อย ปล่อยไปเชื่อเจ้า เห็ดกอแดง โอ้แมงกัด อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คือหนึ่งดอก ข้างล่างนี่ดอกจ้ะ สองก็
สองดอก อันนี้กัน
สามเกือบตีเทียบแล้ว
สี่ก่อนตั้งไหนเห็น
กะ ให้กันนะขยับเท้ามาได้ กูไปเหยียบใส่มัน ให้อยู่จริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ชี้มั้ย โอ้ยเฮ้ย อืมโอ้จิ๋ว
งามเนาะ
เนาะ
เต็มเลย
นี่กี่ดอกผ้าเจ้า เนาะ สวยเลยเจ้า เห็ดหน้าเละ นี่แหละ นี่สองดอกเจ้า จุ่มเลย อืม ได้ก็ดอกนี่
ดอก
ไหน เออ เกือบไปอุ้ยข้างในนี่เห็นดอก หอยกัด โดนแมงกิน นี่ก็ โอ้เห็ดอันนี่จิ๋วเท่าไปเนี่ย เห็ดหาดแต่เชื่อ โอ้ยนี่เห็ดทานเจ้า ทานหน่อย โอ้ย เอาให้ก่อน โอ้ยงาม สองดอกเลยเจ้า นี่เห็นเจ้า เห็ดแดง อันแดงน้ำหมาก อีนี่ คิวเป็นห้าเจ้าเห็ดแดงมาเป็นราดให้ โอ้ เห็ดน้องปลาดุกเจ้า ดอกใหญ่ๆเลยเนาะ นะ
ดอกนี่งาม นี่มีสาม
ตัวเห็นอยู่ไหน ไหนอันเจ้านี่นี่กัน สามกับสี่
สี่ดอก
เดี๋ยว นี่ไม่เนี่ยมา นี่
ยังกิน
แมงกิน
นี่เออ
นี่นี่ ดอกเดียว ใส่ตะกร้า นี่ นี่จะละ อืมเปื่อยเปื่อย นี่ก็ต้นเจ้าที่ ใส่ก่อนนะ โอ้บดใจ พอปื้ดก็นึกว่าเฮ็ดหนังปลาดุกนะเฮ็ดนี่แพงบ่เก็บเจ้า โอ้โห โอ้ เนาะ เดี๋ยวพูดถึงดอง นี่เจ้า โอ้ ดอก โอ้ยจิ๋ว ดอก
สองชนิด
สองชนิดเลยแหละ อันนี้เป็นเห็ดหน้าแร่ ดอกงามเลยเนาะ อันนี้เป็นเห็ดหนังปลาดุกอยู่ด้วยกัน ข้างใน ดอกนึง หนังปลาดุกเจ้า อันนี้ เห็ดแดงกอ เห็ดหน้าแร่เจ้า อันนี้ บ่เก็บนะเจ้าเนาะ ที่เรา โอ้ เห็นก่อน หน้าแร่ เห็ดทานเจ้า ทานก่อน สองก่อน หมูมันนะเจ้า โอ้หลาย เนาะ โอ้ ดอกจีงาม ได้ก่อน แข็งอยู่แข็งอยู่ แต่ขาเปื่อย โอ้โห ตรงนี้ไปได้ ต้องคัดเจ้า ถ้าบ่โดนฝนนี่ถ้าจะตะกี้ถ้าจะดีนะจิ้วเนาะ
แม่น
มันโดนพร้อมฝนตะกี้นี่เนี่ย แต่อาทิตย์ใต้ไปไม้ไปเลยกับหม้อหน่อย พอเชื่อ อีกดอกนึง นี่ บนนี้ โอ้ย อันนี้เห็ดกอแดง นี่คืออะไร โอ้ยดอกจีงาม โอ้สีเหลืองสดใสมาก อยากได้แบบเนี้ยใส่เนี่ยเนาะ
อืมแม่น
โอ้พอขาเด้อ โอ้ โหเดี๋ยวกันเพื่อนเขาปะ โอ้ย เก็บเจ้าหลายเลย ดอก โอ้ยจิวพี่น้องเอ้ย โฮมเนี่ย ทมูตมีมาก เห็ดทาน ใช่ปะ ไม่ใช่เห็ดขมิ้นก็เปื่อยละ นี่นี่นี่ นี่เห็ดอะไร น่าเบา เห็ดทาน อืม โอ้ ดอกใหญ่เนาะ ใช่กว่านี้ ใช่ เห็ดละโงกบาน ดอก ส่วนมากเป็นเห็ดที่โดนหอยกินเนาะ ดอกหน่อย นั่นแหละหน่อย นี่เป็นงูเลย อ๋อ ลูก เหลือง เป็นงูเลยอ่ะ นี่เห็นดอกนึง ดู โอ้ เป็นหมูเลยเจ้าเนี่ยประมาณห้าดอกนะเจ้า อืม เป็นรังลูกขาวเจ้า ออกจากงาม เจ้าเดี๋ยวแพนจะพามาดูสถานการณ์น้ำนะเจ้าเนาะ ตอนนี้น้ำมาถึง
น้ำท่วม
ที่สามแล้วเจ้าเนาะเสาที่สามละน้ำขึ้นน้ำอิงขึ้นมาขนาดเลย
ฮะ พอน้ำ
พอน้ำเจ้า ที่ไทยในบ้านหลวงตำบลครึ่งอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเจ้า น้ำลายเหมือนน้ำขึ้นกันนะพี่ ขึ้นกันลงเตาเก้า ท่วมอยู่นี่เมื่อละเจ้านะ นี่พอเข้าเจ้านอนรอตายเข้าตรงปุ้นตรงนี้เป็นตรงนี้ก็เข้านะเจ้าเนี่ยตรงนี้ตรงนี้คือนาเข้านะเจ้าทั้งหมดเลย นะ วันนี้ที่แพงถ่ายตรงกับวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจ้า นะน้ำแม่น้ำอิงนะเจ้า นะ มันคงนิ่งนะเจ้าเนาะเนี่ยยืนอยู่ระดับนี้นะเจ้ามาหลายวันละนะบ่ขึ้นบ่ลงนะเจ้า สภาพน้ำ ดอก มาเรื่อยๆอ่ะตีละอ่อนไปกับม้วนนะเจ้านี่ตรงที่แพงยืนนี่จะเป็นถนนนะเจ้าเป็นทาง อ่ะ ที่สิบห้ากว่าตกน้ำไอ้ตกอันนี้หมด ได้ปลาก็ครับ
ได้อยู่ครับ
ปลาอย่าง
ปลาสะดูครับ
สะโดเลยกะ
ครับ
ตัวโตแขนเลยเนาะ
ครับ
อ่าโอ้นั่นก็เล่นน้ำมวนเลยเจ้า นี่ นาเข้าเจ้าโอ้ยพอเราเข้าเริ่ม ตรงนี้ก็เห็นเริ่มเปลี่ยนสีใบไปเรื่อยๆล่ะ นี่ นี่ อันนี้หมู่บ้านแพงจะอยู่สูงหน่อยนะเจ้าค่อนข้างจะเป็นที่ดอนนะเจ้าน้ำบอกเข้าบ้านนะเจ้าเนาะน้ำมวลน้ำนี่บ่ถึงหมู่บ้านแพงนะเจ้าแต่ว่า ไร่นาไร่สวนเสียหายนะเจ้า นี่ คนต่างกับบดีเจ้าเนาะ หลังจากน้ำปลามา เร็ว ไป ถึงบ้านแล้วเจ้า มาแม่ดูผลงานเพลงแล้ว สบายเหรอ เราแก้ข้าวนี่ก็ พออย่างพ่อข้าวกะ
ก็ข้าวสิว่านอนว่านอน
ดูผลงานเพลงเจ้า
โอ้ได้แต่นี่ว่ะ
โอ้ นี่ มาสรุปผลงานก่อนนะนี่สองคนนะ
ได้หลายเนาะ
นี่ตะกร้าเจ้านี่ตะกร้าของแพงนะเจ้านะเต็มเลยนะเนี่ย
เก่งเนาะ
เกือบเต็มตะกร้าแล้วเป็นเห็ดรวมนะเจ้าเนาะเห็ดละโงกเห็ดรวมเห็ดหลายชนิดเลยเจ้ารวมกัน
เอาห้องก็มา
นะนี่อีกตะกร้านึงเนาะของน้องสาวเจ้าไปด้วยกันนี่เป็นเห็ดชนิดเดียวกันนะเจ้าเนาะเห็ดรวมเหมือนกันเจ้า เอาละเจ้าเนาะเด้สำหรับคลิปนี้เจ้าแพนก็ขอฝากคลิปเพียงต่ออีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมให้จนถึงท้ายคลิปเนาะ สำหรับวันนี้แพนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
หวัดดีเจ้า อันนี้อยู่บ้านเจ้าคณะอยู่บ้านนี่ <laughs> มี
แผลเปล่าป่ะเตรียมล่าเฮ็ดเจ้าป่ะป่ะป่ะ
ไอติมเฮ้ยสุกุล
จะกวนแม่อาติมมาเนี่ยลูกกินก่อน
ว้าวไอติม
อยากกินไอติมอ่ะ ฮะ
อยากกินไอติมเครียด
อยากกินไอติม